Perk ที่ผมใช้ผมตีติดพิษนะครับผมเหมือนซิซี่เลยตีโซเซไปมานะครับผมแล้วก็ตามด้วยอ่าเมื่อเราวาง trap เรามีโอกาสไม่เสีย trap นะครับผมก็คืออาจจะวางได้มากกว่าสามอันถ้าดวงดีนะ ส่วนใหญ่ผมจะวางได้สี่อันอะยังไม่เคยถึงห้าผมแล้วก็ตามด้วย perk ที่เมื่อฝั่ง victim เนี่ยติด trap ของเราก็ไม่สามารถแกะ trap ได้นะครับผมสูงสุดที่ยี่สิบวินะแต่ว่าเพื่อนของเขาสามารถช่วยแกะได้ซึ่งเป็น perk ที่ดีนะถ้าเทียบกับ perk trap damage ผมว่า perk นี้ก็โอเคเหมือนกันนะมันทำให้เราไล่ล่าได้แล้วก็แล้วก็ attribute ผมอัพตามนี้นะครับผมนะฮะ ส่วนก็ perk ประจำตัวนะครับผมก็อัพตามนี้เลยนะครับอันนี้แบบ clean ก็คือส่องแล้วมองแบบใสๆมองเห็นภาพชัดเจนเลยถ้าแบบใครไม่ต้องการแบบชัดเจนก็แบบ spy spy คือเราส่องแล้วฝั่ง victim เขาก็จะไม่รู้ว่าเรามองเขาอยู่นะครับผมอ่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับผมส่วนอ่า skill tree นะครับผมตามนี้ได้เลยนะครับผม เราจะวางทุกซอกทุกมุมเท่าที่วางได้ น่าจะเล่นเร็ว
I thought you had this situation under control. This is unacceptable.
What are y'all doing? Standing around taking pictures? Find them!
แหมวางได้สามอันเองเสียดายเปิด
This'll catch 'em.
ดิบิท พิชิตฝัน
I know they're here.
โอ้ยังอยู่ <laughs> อยู่ข้างล่างอยู่เลย
Somewhere.
Grandpa taught me this little trick.
กำลังไปไซการ์เด้นดู เดี๋ยวคุกเอากุญแจไปล็อกไหนวะ ล็อกข้างหน้าอันเดียวแล้วทำไมอันนี้ไม่ล็อกวะ รอบนี้ผมเปลี่ยนเอา perk trap damage ออกเป็น
You ain't getting out.
แกะ trap ช้า
There's no way out.
ผมเห็นนะครับผม ผมยืนตรงนี้เลย มุม คุณต้องพกกระดูกมาด้วยไม่งั้นคุณมาไม่ได้ เดี๋ยว ประตูหลังล่ะโอเคล็อกแล้ว ปิดตายอ่ะ ด่านนี้ไม่ต้องมีไม่ต้องมีไอ้
They gon'
ตายอย่างไว <laughs> โดนโดนโดนทั้ง trap damage โดนทั้ง ของเราก็วิ่งไม่ออกของเรา ตีแล้วติดพิษนะครับผมสิบห้าวิ คือนาน อิ่มเลยป้าบอกอิ่มเลยเอื้อเลย
Now,
I'll find you.
นิมิต
I promise.
<laughs> เขารู้ว่าเรามอง
Come on now. You know I can't let you leave.
That is a lot of blood. They gotta be around here somewhere.
You'll never see this. It always works.
มาเป็นวิ่งผ่านด้วยที่เขาก็จะกล้าฝ่าไหม
Just come on out now. Ain't no use in delaying things.
Die, you bastard!
น่าจะลงไป
Now where are you squirming off to?
โดนเหรอเมื่อกี้ ขึ้นไปใหม่ เราไม่ตามเพราะเราวิ่งช้าเสียเวลา
I am a suitable mother. Don't you judge me.
Come on out now. Come on.
แท็บเราแกะยากนะบอกก่อน
You ain't looking too bad these days.
มาแล้วไอ้นี่ที่เดิมจริง
There's things in this house.
ๆมันจะเซเซหน่อยน้องไอ้นี่จะเล่นตีเผลอคุณรู้ <laughs> จะเล่นตีเผลอคือจะวิ่งสวนแล้วก็ขึ้นมา
Your little friend had it coming.
I ain't sure what's gonna happen.
Looking at my Johnny that way.
ผมผมไม่ตามสุด
He's a sweet boy.
I know you're around here somewhere.
เมื่อกี้ผมจะวิ่งไปฟันซันนี่ก็ได้นะ
Will you tell them boys of yours to do something already?
I got you now.
They couldn't have gone too far.
เอ้า เฮ้ยเห็นแล้วเพื่อน
This constant...
ตายอย่างไวมันเซไปเซมาน้อง
Fresh blood. Ooh.
I told you! Stay away from hard times are good for people. I know how to raise them. Just...
มันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะน้อง
Where is...
Just get back here.
มันกุ้งกิ้งหน่อยน้อง
Look at
ตายน้อง มันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ
Like Grandpa taught me.
Don't you ever use that tone with me. Do you have any notion who you're talking to?
ยาวอยู่เลย
Oh, <laughs> looks like we got you now.
combo นี้ด่าน Family House นี่คือบอกบอกเลยออกยาก
Let's see where this goes.
แท็บก็เยอะ ล็อกประตู
This ain't personal. Now get back here.
โอ้ช้าจังปูขี่ไปได้แล้ว เอ อ
This house ran much better when you was running things. Worming little bastards! Where did you go? Now where did you
ฟิลฟิล ฟิล open
go? Ugh!
ฟิลฟิล now
<laughs> Do you know what happens to bodies when you plant them?
ถามจริงเพื่อนไม่ได้ยินเหรอ
<laughs> They help the flowers real good.
Why you running?
ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปดักเราไปดักบ่อเอง <laughs> เราไปดักบ่อเองก็รู้ว่าต้องโดด สวยตีได้ไหมวะ มีไม้กั้นไหมวะ โอ้มีไม้กั้น
There's things in this house.
ตายอย่างสงบ จี จี